Six PAX News.
สวัสดีครับ พบกับผมวิคเตอร์ในช่วงของ Six Pack New ครับ Six Pack New เรื่องแรกครับ เป็นรูปภาพน่ารักน่ารักที่เห็นแล้วเนี่ย อมยิ้มเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่น้องดรีมบาโคนะครับ คือรูปเหล่านี้เนี่ยมาจากผู้ใช้ อินสตาแกรมที่มีชื่อว่า G O Snap นั่นเองครับ ซึ่งเขานะฮะจะคอยถ่ายรูปคนแปลกหน้าตามสถานที่ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบนป้ายรถเมล์ข้างถนนลานจอดรถในร้านอาหารเป็นต้นนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็นำรูปเหล่านั้นมาแต่งแต้มระบายสีให้เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆ ตามจินตนาการของเขานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปนุ่มจริงๆเลย ชุดหมี หมีกอดฟรี ยอดมนุษย์ ล่าสมบัติ อัพบล็อกโคลี่ยักษ์ แกะในเมือง ถนนสกปรกจัง เชฟ ยีราฟ แครอทศักดิ์สิทธิ์ ได้เวลาอาหารแล้ว โคอาล่าเต็มไปหมดเลย ลุงม้า อาบน้ำแป๊บ โอ้โห และอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เอาเป็นว่าลองเข้าไปติดตามเขาดูได้นะครับ แล้วคุณก็จะยิ้มได้เหมือนกันครับ ข่าวที่สองครับ นี่ผมก็ต้องทำวันทยาหัตถ์ให้เลยนะฮะ เพราะว่าที่สวนสัตว์ประเทศสกอตแลนด์ครับเขามีการประดับยศอัศวินให้กับนกเพนกวินครับ ชื่อดังของสวนสัตว์จากกองทัพนอร์เวย์ โดยเจ้าเพนกวินตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งให้มียศเซอร์นะครับที่ปีกเลย แถมยังมีการเดินสวนสนามให้กันเลยทีเดียวนะฮะ เนื่องจากทางสวนสัตว์เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์กับกองทหารรักษาพระองค์ของนอร์เวย์ครับทำให้เจ้านิวนะฮะกลายเป็นเพนกวินตัวแรกของสวนสัตว์ครับ และน่าจะของโลกเลยก็ว่าได้นะฮะที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกของกองทหารนอร์เวย์ครับถือว่าสุดยอดจริงเลยนะเพนกวิน ข่าวที่สามครับเป็นข่าวดีของคุณผู้ชายนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวร้ายของคุณผู้หญิงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขามีผลการวิจัยว่าชายนักรักคนใดมีคู่นอนที่เยอะมากกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไปนะฮะจะทำให้โอกาสในการเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยน้อยลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งอีกทฤษฎีหนึ่งครับกล่าวว่าการที่เราหลั่งบ่อยๆนั่นแหละที่จะช่วยให้เราไม่เป็นมะเร็งครับเพราะว่าความเข้มข้นของของเหลวที่ลดลงในซีเมนต์หรือว่าน้ำเชื้อของเรานะฮะจะทำให้ความเข้มข้นของสารก่อมะเร็งลดลงไปด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นอนนะฮะก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับการช่วยตัวเองเนี่ยก็สามารถลดความเสี่ยงของโรคนี้ได้นะฮะนี่เขาบอกมาอ่ะผมหนึ่งคนแล้วที่ไม่เป็นแน่นอนครับ ข่าวที่สี่ครับเป็นคลิปความน่ารักของเจ้าสุนัขตัวหนึ่งครับที่ชาวเน็ตเนี่ยแห่กันเข้าไปดูนะฮะตอนนี้ครับกว่า หกแสนวิวแล้วนะฮะคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปของเจ้าสุนัขตัวหนึ่งครับกระโดดหมุนไปหมุนมาอยู่บนเตียงครับ แค่นี้แหละฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำไมคนถึงเข้าไปดูเยอะเหลือเกินครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ หมาหมุนพอจะแข่งกับม้าหมุนได้หรือเปล่าครับอ่ะไม่เกี่ยวอะข้ามเลย มาต่อกันกับข่าวที่ ห้า ครับ นี่จะเรียกว่ากลายเป็นเน็ตไอดอลได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เมื่อมีอาร์ตตัวแม่คนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าคาซี่น็อกเก็ตครับ ออกมาโชว์ฝีมือการวาดรูปของเธอตามอุทยานแห่งชาติกว่า สิบ แห่งในสหรัฐอเมริกาเลยนะฮะ โดยเธอคนนี้เนี่ยจะถ่ายรูปที่เธอได้วาดลงบนหน้าผาก้อนหินหรือว่าตามทางเดินนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีอุทยานแห่งชาติร็อกกี้เมาน์เทนในรัฐโคโลราโดนะฮะ อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี้แล้วก็ที่หุบเขามรณะหรือว่าเดธวัลเลย์นั่นเองครับ เธอได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมของเธอนะฮะ จนทำให้มีการร้องเรียนเข้ามาในเว็บไซต์ We the People นั่นเอง ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับร้องเรียนเรื่องราวต่างๆ ไปยังทำเนียบขาวนะฮะ และมีกว่า หมื่น รายชื่อครับที่ได้ร้องเรียนเนี่ยให้ทางการจับเธอคนนี้ครับมาลงโทษ ผลสุดท้ายนะฮะจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ครับน็อกเก็ตได้ปิด อินสตาแกรมของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และมาปิดท้ายข่าววันนี้ครับกันด้วยเรื่องของเกมที่ถูกนำมาเล่นกันอย่างจริงจังครับ โดยใช้คน ก่อนหน้านี้นะฮะเราจะเห็นว่ามีการเอาเกม Fruit Ninja เนี่ยและอีกหลายๆเกมถูกนำมาเล่นกันอย่างจริง ๆ แล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ครับก็ถึงตาของเกมชื่อดังอย่าง Angry Birds กันบ้างแล้วนะฮะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ขึ้นมาโดยผู้ใช้ YouTube ที่มีชื่อว่า Flying Frenchies นั่นเองครับ คลิปนี้เป็นคลิปการดีดตัวจากเครื่องดีดตัวครับ คล้ายๆกับในเกม Angry Birds นะฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าหวาดเสียวขนาดไหนเราไปดูกันเลยครับ
Ok. Comme tu veux, mec.
แล้วกลับมาติดตาม Six Pack News และผมวิคเตอร์คนมี Six Pack ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Six PAX News.